แน่นอนว่าทุกคนรู้จักกับ Pac-Man และความสนุกที่เกมนี้เคยให้ไปกับเราในช่วงเวลาที่ผ่านมาวันนี้เรามาดูว่า Google มีการเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีของ Pac-Man ด้วยการเปิดตัว Google Doodle ที่เล่นได้จริงบนเว็บไซต์ของ Google ซึ่งเป็นการฉลองตำนานเกมเขาวงกตสุดไอคอนิกที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ Google จัดเต็มกับการเฉลิมฉลองนี้ โดยมีการออกแบบด่านสไตล์ บ้านผีสิง สี่ด่านเพิ่มเติมเข้ามาให้แฟนๆ ได้เล่นเพิ่มเติม ซึ่งเป็นการร่วมมือกับ Bandai Namco ผู้เล่นสามารถเข้าไปเล่นได้ โดยตรงจากหน้าแรกของ Google ตลอดช่วงเวลาที่กำหนดทำให้ความสนุกของ Pac-Man มีการเติบโตและเพิ่มเติมอย่างมากมาย แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมด ปีนี้ Pac-Man ร่วมมือกับ Krispy Kreme เปิดตัวโดนัทลาย Pac-Man ที่น่ารัก และยังนำเกม Pac-Man Championship Edition ไปเล่นในรถ Volkswagen รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ผ่านแอป Air Console ทำให้ความสนุกของ Pac-Man มีการเข้าถึงอย่างกว้างขึ้น และสะดวกสบายมากขึ้น และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุด Google และ Pac-Man ได้ร่วมมือกัน เพื่อให้ความสนุกของ Pac-Man เข้าถึงได้อย่างง่ายดายและใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนผู้เล่นสามารถเข้าไปเล่นได้ โดยตรงผ่านหน้า Google หรือก็อาจเล่นได้ผ่านรถ Volkswagen รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยแอป Air Console ทำให้ความสนุกของ Pac-Man มีการเติบโตและเพิ่มเติมอย่างมากมาย ใครที่อยากเล่นและได้พบกับความสนุกของ Pac-Man อีกครั้ง สามารถกดลิงก์นี้เลย เอช ที ที พี เอส colon slash slash doodles google doodle pacman halloween สองพันยี่สิบห้า edition แหล่งที่มา GameRant เอช ที ที พี เอส colon slash slash gamerant com slash pocketman ขีดสี่ห้า th ขีด anniversary ขีด google ขีด doodle ขีด game slash เพื่อนๆ สามารถเข้าไปเล่นและสนุกกับ Pac-Man ที่ Google จัดเต็มกับการเฉลิมฉลองนี้ได้ตลอด ช่วงเวลาที่กำหนดทำให้ความสนุกของ Pac-Man มีการเติบโตและเพิ่มเติมอย่างมากมายทำได้อย่างง่ายดายและสะดวกสบายมากขึ้นมาเล่นและสนุกกันเถอะ